วันนี้เราไปที่ไหนวะชี
ไปอยุธยาไปพัทยาไปอยุธยา
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อยุธยาไม่ใช่พัทยาบางปะอินอยู่ใกล้ๆอยุธยานะ
Position of injustice, aggravating the long-standing and conflict and the suffering.
อยู่ตรงไหนนี่ที่ไหนเนาะ
ตอนนี้อยู่ในสวนสัตว์
สวนสัตว์อันนี้เรียกว่าวนิดารีสอร์ท อันนี้คล้ายกันไหมฮาริสันอันที่เคยมีสีขาวซาเนนตัวผู้ เพราะอันนั้นเป็นสูง
อันนั้นตัวใหญ่มันหายไปแล้ว อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กอัสมินาชอบอันไหน อัสมินาชอบอันไหน อันไหน
ตัวเล็กแกะตัวเล็ก
โอ้โหชอบแก อุ้มไหวไหม
เนี่ยมาม่าไม่กิน
ไม่กินทำอะไรยาไม่กิน
อาโคยปลา
ฮาริสันชอบไหม
ชอบ
ชอบอันไหน ตัวไหน อันนี้ก็ควายนะอย่าใกล้มากนะ กลัวชนฮาริสันนะเอ๊ะ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ ฮาริสันจะไปโตไปตรงไหนไป
จะไปนั่ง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 เอาซูน่า ไม่นั่งตรงนั้นเลยไหมนั่งเต็มเลี้ยงจะไปเจอนะพี่ไก่ ทำไมจะเต้นพี่ไก่ เนี่ยไปนั่งตรงนั้นกัน นี่นี่
เดินไป
นี่ไปดูนี่กัน ไม่น่าอยากเข้าใกล้เลยมันชนนะมันชน
อย่าใกล้นะ อย่าเข้าใกล้มากนะฮาริสันชอบ เข้าควายไหม
ไม่ชอบวัวที่มันมีเขายาว
อันไหนอ้วนไหน
ๆอันนี้
อันไหนชอบ
สีดำกับสีขาว
สีดำสีขาวชอบ
ใช่แล้วก็ชอบควายด้วย
ควายตัวไหนมีหลายตัวนะ ตัวนี้ นี่เขาสูงเนาะ เขาตรงด้วย เบาๆ นั่งได้ไหมสมินานั่งได้ไหม ได้ไหม ดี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 ผมมุมดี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  โอเค นั่ง
พ่อหนักไหมพ่อ
นั่งไม่หนักจ้ะ
พ่อพ่อพ่อ
โอ้โห ยก ฮาริสันฮาริสันน้ำหนักเยอะไปนะคือว่าติดกลางล่างแล้ว ยกไม่ได้แล้ว ฮาริสันติดกลางล่างแล้ว ฮาริสันก็ต้องเปลี่ยนอื่นก็ได้สมินาเล่นไหม โอเคจ้ะ อย่ากระโดดนะ
พี่แกว่งให้
อย่ากระโดดนะ
จริงพ่อ
อัสมินาชอบไหม ชอบนั่งตั้ง10ตัวไหลดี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  โอเค โอเค ได้ ระวังระวังตกน้ำตกน้ำเร็วเร็วลบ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  อย่างนี้อย่างนี้
ให้
ฮาริสันต้องฟังขนุนฟังนี่ ฮาริสัน อันนี้มีไก่เอกไก่ดำด้วยแล้วก็ไม่รู้ อีก สายพันธุ์ไม่รู้ชื่อสายพันธุ์อะไร แล้วก็ที่นี่มีปลาด้วย ที่สวยนะ เด็กๆก็ดีใจคือว่าเห็น ไก่เป็ด กระต่ายกระต่ายน่าจะ ตรงไหนนะ
กระต่ายเขาอยู่ตรงนี้
ใช่
หรือว่าเขาย้าย
ดูนี่ดูนี่ใหญ่ที่แล้ว ก็ฮาริสัน มาฝั่งนี้นะอี ฮาริสัน ออกฝั่งกลางนาแล้วก็มาฝั่งขนุนโอเค ไปไหน <laughs> ไม่ใช่ออกที่นี่ ตอนนู้นอยู่นี่
เอ้า
สวยไหมที่นี่ คือว่าดูนี่ประมาณ4 โมงเย็นแล้ว ก็ ร้อนหน่อย ก็ที่ก็กว้างมากครับ ที่กว้างมาก ดูนี่ ร้อนมากด้วย ก็เดินแต่ลมๆก่อน
พีท
เป็ด
บอกแล้ว
เป็นไรมาเป็ด ก็ออกได้ที่นี่ โอเคโอเค ฮาริสคันเป็ด มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ฮาริสันไปเป็ดตังเมื่อกี้ฮาริสันเป็ดแต่ที่นี้ เราไม่ได้ออกตรงประตู ระวังรถนะ ละ ห่างห่าง ห่างห่างไป ไม่วิ่งนะเบาเบา ฮาริสัน ร้อนเยอะไหม
มันเยอะ
จริง โอเคทำอะไรของเรา ดิ ลูกชายคนโต